THE STATES TIMES Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The States Times สวัสดีครับ คุณอยู่กับหยก The States Times นะครับ และนี่คือ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินครับ เรื่องราวนะครับในครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวของพระแก้วนะครับ จากครั้งก่อนนะครับเคยเล่าเรื่องราวของพระแก้วที่อยู่ที่อุบลราชธานีแล้ว แต่ครั้งนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของพระแก้วที่อยู่กับองค์พระมหากษัตริย์ หรือว่ามีตำนานนะครับ ซึ่งมีทั้งสิ้นเนี่ยนะครับที่ผมนำมาเรียบเรียงเนี่ยอยู่ทั้งหมด 10 องค์ด้วยกันนะครับ โดยที่จะแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ ตอนที่ 1 5 องค์ แล้วก็ตอนที่ 2 5 องค์นะครับ เอาล่ะ วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ มาพบกับองค์พระแก้ว 5 องค์แรกด้วยกันนะครับ จากที่เกริ่นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมเล่าเรื่องของพระแก้วเมืองอุบลราชธานีแล้วนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็หลายๆคนคงจะนึกถึงแหมคงจะเล่าเรื่องของพระแก้วมรกตสิ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราเคยเล่าเรื่องของพระแก้วมรกตนั้นไปแล้วนะครับ พระพุทธรูปองค์สำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์เรานะครับ ก็ผมเท้าความนิดเดียวแล้วกันนะครับ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือว่าพระแก้วมรกตที่พระองค์ท่านนั้นประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าพระแก้วที่เราเรียกกันนะครับ ในพระบรมราชวังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเจาะลึกลงไปเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนคงจะไม่ทราบว่า หรืออาจจะทราบก็ได้นะครับว่า ชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ยาวๆนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานี บุรีรมย์นะครับ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรวิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์นะครับแหมก็นี่คือเต็มยศของเรานะฮะ มันจะมีคำว่า อมรรัตนโกสินทร์ตรงนี้นะครับจะมีความหมายเฉพาะเลยก็คือ เมืองที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตชัดเจนนะครับ และอีกหนึ่งคำครับ ตรงมหาดิลกภพนพรัตน์เนี่ยคำว่าภพนพรัตน์หมายความว่าเป็นพื้นดินที่ฝังอัญมณีทั้ง 9 เอาไว้ นพรัตน์คืออัญมณีทั้ง 9 นะครับ ประกอบด้วย เพชร ทับทิม มรกต บุษราคัม โกเมน นิน มุกดา เพทาย และไพฑูรย์นะครับ แต่ณวันนี้นะครับใน 2 ตอนที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับ คงจะไม่ได้เล่าครบแก้วทั้ง 9 ประการครับ แต่ว่า จะขอยกเอาพระแก้วสำคัญนะครับมาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกันเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากพระแก้วมรกตหรือว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับก็จะเล่านะครับทั้งหมด10องค์ด้วยกันนะครับโดยหวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนั้นคงจะได้มีโอกาสไปสักการะพระท่านเพื่อเป็นสิริมงคลของแต่ละท่านนะครับเอาละ ผมขอเริ่มจากนะครับองค์พระที่มีพระวรกายนะครับสีผิวนะครับสีจากอัญมณีเนี่ยเป็นสีเขียวกันก่อน องค์ที่1ครับ พระแก้วดอนเต้าครับหรือว่าพระเจ้าแก้วมรกตครับพระองค์นั้นพระองค์นี้นะครับประดิษฐานอยู่ณกุฏิพระแก้ว วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิราบนะครับสลักจากหินหยกสีเขียวซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหินหยกชนิดเดียวกับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับหรือพระแก้วมรกตในกรุงเทพเราเนี่ยนะครับ เป็น พระพุทธรูปนะครับศิลปะแบบเชียงแสนตอนปลายนะครับไม่มีพระเกศมาลาเหมือนพระพุทธรูปทั่วไปนะครับโดยที่บริเวณฐานของพระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าเนี่ยนะครับจะทำด้วยทองคำนะครับหนัก19บาท1สลึง1เฟืองนะครับ แล้ว ส่วนเครื่องประดับของพระองค์ท่านนั้นพระองค์ท่านนั้นมีชฎาทองคำนะครับเป็นเครื่องสวมพระเศียรนะครับแล้วก็มีเครื่องทรงนะครับทำเป็นสร้อยสังวาลซึ่งเป็นเนื้อทองคำนะครับน้ำหนักถึง7บาทด้วยกันนะครับซึ่งตามตำนานนะมีตำนานนิดนึงนะครับเล่าว่า พระแก้วดอนเต้านี้สร้างขึ้นจากแก้วของพญานาคแห่งแม่น้ำวังกะนาทีนะครับซึ่ง นางสุชาดามาถวายพระมหาเถระแห่งวัดดอนเต้า แล้วก็พระองค์นี้นะครับสลักด้วยฝีมือของ พระอินทร์จำแลง นะเป็นตำนานที่ เล่ามาเหมือนกันเห็นไหมฮะพระแก้ว สร้างขึ้นจากฝีมือของพระอินทร์หรือ พระวิษณุกรรมหรือพระวิสุกรรมเนี่ยนะครับที่พระอินทร์นั้นได้มีพระบัญชาไปว่าให้สร้างพระขึ้นนะครับอันนี้คือพระแก้วองค์ที่1นะครับพระแก้วดอนเต้า วัดพระธาตุลำปางหลวงครับ องค์ที่2ครับ มาที่ พระบรมมหาราชวังนะครับ พระนาคสวาทเรือนแก้วครับประดิษฐานอยู่ที่หอพระสุราลัยพิมานพระบรมมหาราชวังนะครับองค์ที่2นี่นะครับเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับสลักจากหยกนะครับสลักจากหยกสีเขียว เป็นศิลปะนะครับสมัยพุทธศตวรรษที่20นะครับเนี่ยประมาณ 19-20 เนี่ยนะปลาย19ต่อ20นี่แหละนะฮะ โดยที่ นะครับพญาราชสุภาวดีสิงห์สิงหเสนีนะครับแหมคุณนะฮะเจ้าพญาบดินทร์เดชานี่แหละนะครับอันนั้นคือเป็น ราชทินานามก่อนที่จะได้เป็นนะครับเจ้าพญาบดินทร์เดชานะครับท่านได้นำเอาพระพุทธรูปศิลาเขียวพระองค์นี้นะครับ ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะครับซึ่ง คำว่านาคสวาท นาคสวาทเนี่ย จริงๆหลายคนบอกเอ๊ะมันเป็นแมวหรือเปล่าเป็นสีนาคหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ นาคสวาทนั้นนะครับเกี่ยวข้องกับนาคครับใช่ครับจริงแต่ว่า เขาเชื่อกันว่าอย่างนี้ครับ สีเขียวขององค์พระเนี่ยนะครับเขาเชื่อกันว่า มาจากเลือด ของพญานาค เมื่อครั้งถูกครุฑนั้นจับฉีกเนื้อ นะครับนาคก็กระอักเลือดออกมาเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็กลายเป็นหินสีเขียวเรียกว่า หินนาคสวาท นี่ครับ รู้กันแบบนี้นะฮะซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นของวิเศษ นะครับเพราะว่า นาคนั้น นะครับ สามารถพ่นพิษได้แล้วการที่กระอักเลือดออกมานั้นเลือดเป็นสีเขียวแล้วก็เชื่อกันว่ามีส่วนหนึ่งที่เป็น เขาเรียกว่าเหมือนกับคล้ายๆกับ น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาจากปากพญานาคนะครับเพราะพญานาคให้ฝนด้วยนะครับนะ ฮะก็เชื่อกันว่าเป็นของวิเศษ นะครับ ซึ่งก็ได้มานะครับ พญาราชสุภาวดีนั้นก็นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะครับแล้วรัชกาลที่3นะครับก็พระองค์ท่านนั้นเมื่อได้แล้วพระองค์ท่านนั้นก็ทรงมีพระราชดำริครับว่า พระแก้วนาคสวาทองค์นี้เนี่ยนะครับได้มาในปีที่3ที่ทรงครองราชย์ ซึ่งนับว่าเป็นบารมีนะครับเหมือนเมื่อครั้งสมเด็จพระบรมชนกนาถนะครับรัชกาลที่2นะครับพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้นทรงได้พระแก้วผลึกในปีที่3ของรัชกาลเช่นกันภายหลังนั้นพระองค์ก็ทรงสร้างเรือนแก้วทองคำโรงยาราชาวดีนะครับถวาย กับพระพุทธรูปศิลาเขียวองค์นี้นะครับแล้วก็ทรงถวายพระนามว่า พระนาคสวาทเรือนแก้วก็คือเรือนแก้วจากทองคำนะฮะเป็นพระแก้วประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ครับพระแก้วองค์ที่3กันนะครับพระแก้วองค์ที่3นั้นมีชื่อว่าพระพุทธมณีรัตนปฏิมากร คล้ายๆ กับพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตในพระบรมมหาราชวังนะครับแต่ องค์นี้ตัดคำว่ามหาออกเหลือแค่พระพุทธมณีรัตนปฏิมากร หรือเรียกกันอย่างสามัญนะครับว่าพระแก้วมรกตน้อยครับนะ เป็นพระพุทธรูปนะครับปางมารวิชัยครับประดิษฐานบนฐานไม้จำหลักปิดทองบัลลังก์นั้นประดับพระปรมาภิไธยวปร ใต้ฐานนั้นนะครับ มีจารึกนะครับคำว่า ฟาเบิร์กนะครับ1914นะครับโดยพระแก้วองค์นี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นั้นนะครับพระองค์นั้นโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในปีพ.ศ.
2454 นะครับโดยพระองค์ท่านนั้นได้มี พระราชดำรัสนะครับ มอบหมายให้กับสมเด็จพระอนุชาธิราชนะครับเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถนะครับซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนรัสเซียนะครับก็ให้ทรงหาซื้อแก้วมรกตก้อนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เท่าที่จะพึงหาได้แล้วก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หาช่างฝีมือทำหุ่นพระพุทธรูปขึ้นตามแบบนะครับที่พระองค์นั้นได้ทรงมอบให้นะครับซึ่ง นะฮะผู้ที่รับแกะสลักพระพุทธรูปสำคัญองค์นี้นะครับคือช่างนะครับตะกี้ผมบอกว่าฟาแบกนะ อ่านแบบนี้ก็ได้หรือจะอ่านแบบนี้ครับช่างจากห้างฟาเบเช่นะครับฟาเบเช่นะครับ ก็คืออ่านได้นะครับอ่านแบบฟาแบกก็ได้หรือว่าจะอ่านแบบฟาเบเช่ก็ได้นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่จะอ่านกันนะครับอ่ะ ซึ่งห้างนี้สำคัญยังไง ห้างนี้เป็นห้างที่ เป็นห้างประจำ ราชสำนักของรัสเซีย นะครับเป็นห้างเครื่องทองแล้วก็อัญมณีประจำราชสำนักของรัสเซียเขานะครับดำเนินกิจการโดยนายปีเตอร์คานฟาแบกหรือว่าปีเตอร์คานฟาเบเช่นะครับก็ได้นะฮะซึ่งเป็นชื่อที่สลักอยู่ใต้ฐานองค์พระนั่นเองนะครับแล้วพระแก้วมรกตน้อยเนี่ยนะครับพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก3ปีนะครับก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับในปีพ.ศ. 2457 นะครับในหลวงรัชกาลที่ 6 นั้นก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับนะครับให้มีการฉลองแล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2457 ครับแล้วเมื่อเสร็จพิธีแล้วก็พระราชทานพระบรมราชานุญาตนะครับให้ประชาชนนั้นสักการะบูชาเป็นเวลา 3 วันนะครับเสร็จแล้วจึงอัญเชิญไป ประดิษฐานไว้ในพระบรมมหาราชวังนะครับ พระแก้วมรกตนั้นเป็นพระแก้วประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับประดิษฐานอยู่ที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตครับ ส่วนองค์ที่ 4 ครับองค์นี้นะครับชื่อจะยาวนิดนึงครับก็คือพระพุทธรัตนากรณวุติวัสสานุสรณ์มงคลครับมีชื่อสามัญนะครับเรียกกันว่าพระหยกเชียงรายครับ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะแบบเชียงแสนนะครับแกะสลักจากหินหยกนะครับมีเครื่องทรงแบบเชียงแสนทำจากอัญมณีและทองคำนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแก้วเชียงรายครับ พระแก้วองค์นี้นะครับพระแก้วองค์นี้เนี่ยสร้างขึ้นนะครับในโอกาสที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับทรงเจริญพระชนมายุครบ 90 พรรษาครับ โดยที่นะฮะสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นะครับ สุวรรณโชโตนะครับอดีตเจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรนะครับอดีตเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเนี่ยนะครับได้ร่วมกับประชาชนนะครับชาวจังหวัดเชียงรายจัดสร้างพระแก้วองค์นี้นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับโดยหินหยกนะครับที่นำมาแกะสลักนั้นเป็นหินหยกจากประเทศแคนาดาครับแกะสลักโดยโรงงานหยกนะครับวาลินหนานกูจงจูลู่นะครับใน นครปักกิ่ง นะครับประเทศจีน เมื่อแล้วเสร็จนะครับก็อัญเชิญมายังประเทศไทยในวันที่ 2 พฤษภาคม 2534 แล้วก็ประกอบ พิธีพุทธาภิเษกนะครับณอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเช่นเดียวกันนะครับโดยที่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานนะครับ แล้วก็ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้น พระองค์นั้นได้พระราชทานนามพระพุทธรูปพระองค์นี้นะครับว่า พระพุทธรัตนากรนวุติวัสสานุสรณ์มงคลนะครับมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นอากรแห่งรัตนะนะครับเป็นอนุสรณ์90 พรรษา แล้วก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ขนานพระนะครับองค์นี้แบบลำลองว่าพระหยกเชียงรายนะครับซึ่งต่อมานะครับคณะสงฆ์แล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายนั้นก็ได้อัญเชิญองค์พระเนี่ยนะครับไปประดิษฐานณวัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายในวันที่ 16 ตุลาคม 2534 นะครับ ก็จะเห็นว่า เมืองไทยของเรานั้นมีพระแก้วที่มีพระวรกายเป็นสีเขียวหลายองค์นะครับที่อุบลก็มีนะครับจากที่เคยเล่าแล้วก็ที่ กรุงเทพมหานครของเรานะครับแล้วก็ที่เชียงรายที่ลำปางนะครับองค์ที่5ครับ องค์นี้อยู่ที่ใกล้ๆกับเชียงรายเลยอยู่ที่เชียงใหม่ครับก็คือพระเสตังคมณีหรือว่าพระแก้วขาวครับ ประดิษฐานภายในพระวิหารวัดเชียงมั่นจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สลักจากแก้วสีขาวใส เป็นพระปางมารวิชัยนะครับศิลปะสกุลช่างละโว โอ้ไปอยู่ที่นั่นเลยนะครับ เสตังคมณีคำว่าเสตะแปลว่าขาว กับคำว่ามณี แปลว่าแก้วพอรวมกันก็เลยตรงตัวเลยครับพระแก้วขาว องค์พระนั้นนะครับใสสะอาด พระเศียรหุ้มด้วยทองคำนะครับประทับนั่งบนแท่นไม้จันทร์หุ้มแผ่นทองคำนะครับใต้ฐานนั้นนะครับจะจารึกว่า เมื่อพ.ศ. 2416 พระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ พระราชบิดาของพระราชายาเจ้าดารารัศมี พร้อมด้วยเจ้าแม่ทิพเกสรและราชบุตรราชธิดาสร้างถวายแด่พระเสตังคมณีหมายถึงว่าฐานไม้นะครับพุ่มแผ่นทองคำนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ตามตำนานครับ องค์พระแก้วขาวนะครับเมื่อแรกสร้างตามตำนานนั้นเขาบอกว่า พระอรหันตเจ้านั้นไปขอแก้วบุษยรัตน์มาจากจันเทวบุตร แต่ว่าขอมานะครับก็ยังสร้างพระไม่ได้ ร้อนถึงพระอินทร์ต้องมีองค์การสั่งพระวิสุกรรมนะครับหรือพระวิษณุกรรมเนี่ยนะครับมาสร้างมาเนรมิตสร้าง จนเป็นองค์พระอันงดงาม แล้วก็ประดิษฐานที่ละโวเป็นแห่งแรกนะครับ ต่อมาพระนางจามเทวี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ากรุงละโวนั้น มาครองหริภุญชัย หรือว่าลำพูนนะครับ ตามตำนานนะครับ จึงได้ทูลเกล้าขอพระแก้วขาวนั้นมาประดิษฐานที่เมืองหริภุญชัยด้วย เพื่อให้เป็นพระพุทธรูปบูชาประจำพระองค์ แล้วก็สถิตอยู่ณหริภุญชัยเนี่ยเป็นเวลาหลายร้อยปีครับ หลายร้อยปีก่อนที่ พญามังรายนะครับปฐมกษัตริย์ราชวงศ์มังราย ผู้สถาปนาอาณาจักรล้านนานั้นนะครับ ยกทัพมาเอาชนะหริภุญชัย โดย ก็มีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็มีพระราชศรัทธานั้นกับพระแก้วขาวเป็นอย่างมาก จึงได้อัญเชิญพระแก้วขาวนั้น มาประดิษฐานไว้นะครับณที่ประทับส่วนพระองค์นะครับ ต่อมา เมื่อพระองค์นั้นได้ทรงสร้างเวียงเชียงใหม่ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เป็นราชธานีของล้านนาในพ.ศ. 1839 ก็จึงได้อัญเชิญพระแก้วขาวนั้นมาประดิษฐานในพระราชฐานของพระองค์นะครับ กระทั่งพระองค์สวรรคต พระแก้วขาวก็ได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานอยู่ณวัดเชียงมั่นในเชียงใหม่ตลอดกว่า 700 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ในตอนนี้คงจะขอจบไว้เท่านี้ เดี๋ยวไปพบกันในตอนที่ 2 ที่เกี่ยวข้องกับพระแก้ว 10 องค์นะครับ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังในพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ 10 พระแก้วแห่งสยามประเทศครับ พบกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยหยก The States Times